แล้วเราอยากอนุรักษ์หนังตะลุงไอ้แก้ว เนี่ย พระเทพท่าน หนังพระเทพท่านอนุรักษ์วัฒนธรรมภาคใต้ นี่เราก็ต้องฝากให้ลูกหลานของเราเป็นการสืบต่อ สืบต่อแก้วเออ นี่เพลงนี้นะไม่ใช่ผิดกฎระเบียบไร ไว้แหลงก็ได้ แต่แหลงมันไม่เพราะไอ้แก้ว เข้าใจไหม ถึงเราต้องร้องให้เป็นเพลง ได้ร้องก็ร้อง จะจงมึงแหลงอยู่ตั้งนานแล้วนี่ พ่อแม่พี่น้องก็ฟังอยู่ นี่เราสืบสานวัฒนธรรม อนุรักษ์วัฒนธรรมหนังตะลุงมโนรา เนี่ย ถ้าเราแหลงเฉยๆ มันไม่เพราะ เราต้องร้องเป็นเพลง ไม่อยากเสียเวลาไอ้จง ดนตรีไม่ต้องก็ได้ หนังลุงวันนี้อย่าให้สูญหาย ช่วยกันอนุรักษ์สืบไว้ หนังควายไม่ให้สูญสิ้น ช่วยเชียร์ช่วยเติม ช่วยส่งเสริมศิลปินตะลุงภาคใต้ท้องถิ่น ศิลปินช่วยเชียร์ให้ดัง ตั้งนานหลายปีแล้วที่มีมา ดูจงสว่างคาตา ปู่ย่าตายายพานั่ง เสียงปี่ลงโรง ฉิ่งทับบอง โหมโรงเสียงดัง หนุ่มสาวเคียงคู่มานั่ง ชมหนังตะลุงนั้นนา หนังตะลุงนั้นคู่เมืองใต้ ช่วยกันพยุงสืบไว้ ใช้เชิดชูหน้า และได้รู้ถิ่นที่กำเนิดมา ในหนังตะลุงนั้นนา ออกลีลาสนุกสุขสันต์ หนังลุงวันนี้จะต้องนำพา กลั่นกรองด้วยภูมิปัญญา ได้สานใจมุ่งมั่น ในหนังเรามีสร้างสิ่งดีให้ท่านชมกัน แล้วเอาตะลุงเหล่านั้น ยึดไว้ให้มั่นที่กลางดวงใจ หรอยแก้วว่าป้าเนี่ย หรอย ฟังแล้วมันมีความหมาย หนังลุง ว่าป้าชอบจริงอะกูกับหนังลุง เราร้องเป็นเพลง เพื่ออนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมของเราชาวใต้ให้ลูกหลานเด็กทุกวัน เด็กรุ่นหลังรุ่นใหม่ ไอ้หนังลุงโนรา เพลงบอกลิเกพาโรเฮงอยู่คู่ภาคใต้ตลอดไป หนังตะลุงนั้นคู่เมืองใต้ ช่วยกันพยุงสืบไว้ ไว้ได้เชิดชูหน้า ลูกหลานเหลนลิน ได้รู้ถิ่นที่กำเนิดมา ในหนังตะลุงนั้นนา ออกลีลาสนุกสุขสันต์ หนังลุงวันนี้จะต้องนำพา กลั่นกรองด้วยภูมิปัญญา คนใต้สานใจมุ่งมั่น ในหนังเรามี สร้างสิ่งดีให้ท่านชมกัน แล้วเอาตะลุงเหล่านั้น ยึดไว้ให้มั่นอีกกลางดวงใจ หรอยว่าป้า ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก เสียงตบมือครับ ขอบคุณครับ คนเราต้องมีดนตรีในดวงหัวใจครับ คนใดไม่มีดนตรีในหัวใจ ก็ไม่มีอะไรกันนะ ก็ไม่มีอะ ไปแหลงไร เดินทางแล้วก็เดินทางนู้น น้องกับน้องวงกับน้องเลขา ไม่รู้เดินไปถึงไหนแล้ว ไม่รู้ไปเดินเล่นนั่งเล่นนอนเล่นกันแค่ไหนแล้ว น้อยแก้ว ไปน้องไป เราไปเดินเล่นกันมั่ง ไปชมธรรมชาติกันมั่ง ช่วยตายเลยชมธรรมชาติ อุดมสมบูรณ์ เมืองนี้ไม่รู้เมืองไหน ไม่รู้เมืองใครนี่ เมืองไทยไม้แล้ว ยังแต่ตอแล้วเนาะ ต้นไม้ทำลายกันหมดแล้ว เรากินกันได้ทุกอย่าง คนทุกวันกินได้เพ คนนี้โหดร้ายหวาสัตว์เราไอ้แก้ว แล้วโหดร้ายหวาพรือเราไอ้ทอง อ่ะ มึงเห็นไหม กินได้เพ ขนาดเสือดำยังกินเลย แล้วมันหรอยตรงไหนก็ไปกิน พอคนกินสัตว์แล้วโทษสัตว์ ว่าสัตว์โหดร้าย ฮะ จริงกว่าป้าไป พอคนกินแล้วกินได้เพ นี่ไอ้แล้วมันน้อยใจกูว่าป้า กูน้อยใจแทนสัตว์ไอ้แก้ว ทำลายที่อยู่ ทำลายที่อยู่สัตว์กินแล้ว เราไปโค่นต้นไม้ มันนี่อยู่พรือกินพรือ ไม่นอนพรือ มันต้องตากแดดตากฝนไอ้แก้ว เข้าใจไหม สัตว์นั้น มันก็มีความรู้สึกนึกคิดเหมือนเรา เราอย่าไปทำลาย เราต้องอนุรักษ์ไว้ เหมือนหนังลุง เราใช้ต้องแหลงเสียงดังไอ้ตัว กูไม่ได้ยินเลยกับนักกู เล่นแล้วกูเล่นเอาจริงเลยกว่าบ้ากูไปนะกูไม่เกี่ยว ว่าบ้าเราคนคอนใจมากใจใหญ่ใจเท่า ร้อยเลยจองไปไปน้องไป ไปก็ได้ก็เสียงดังตายนะอู้ว่ะ โอว่าตาต่อตามาประสบพบสายตา ตาต่อตามาประสบพบสายตารู้ได้ว่าความรัก เอาว่าสักสูงใหญ่ ประตูใจเริ่มเปิดเกิดอ่อนใจจิตอ่อนไหวเมื่ออยู่ไกล ผู้ชายเบา ผู้ชายอื่นหมื่นแสนในแดนลาน้องเลขาไม่คิด เอาว่าติดใจเศร้า เป็นรักแรกที่สมัครรักชายเบาผู้หญิงเศร้า สับสนเอาว่าทนความอาย น้องเลขาจะพาไปหาพ่อให้พี่ก็เป็นเคย เอาว่าเอ่ยความไม่ วงสุริยันเลขาพากายเข้าวังรายไปกับกรม บังคมทูล เอาว่าเข้าวังรายไปกับกรมบังคมทูล ฉากนี้เราจะนำท่านมาที่นครยักษ์ ยักษ์มีลูกสาวชื่อว่า จันตรี เมียของยักษ์ตายยักษ์เป็นแม่ไม้ยักษ์เป็นพ่อไม้ เมียตายมาหลายปีแล้ว วันนี้พ่อยักษ์มีเรื่องอะไร จะพูดคุยกับจันตรีลูกสาว จันตรี มาหาพ่อหน่อยสิลูก สวัสดีครับพ่อ เอาไว้ยกคออสุราพยายักษ์ ยกขออสุราพญายักษ์อาณาจักรต่อเนื่อง ว่าใกล้กับเมืองแขก พวกมนุษย์หรอยไม่เบาที่เราแดกตั้งแต่แรกมาตอนนี้ไม่มีพบพวกยุโรปยักษ์ มีวัดวาอาวาสเฮ้ย มีวัดวา ชูทางศาสนาวาว่าให้สูงศักดิ์ มีโรงเรียนสอนธรรมะสอนพระยักษ์ สอนให้หลักทุกองค์ทั้งสบงและรัดคด ชอบเล่นแข่งสืบสานต่อเล่นปอพาย ถ้าพระยักษ์เล่นไม่ได้ ว่าศีลขาดหมด บวชไม่ปาราชิกต้องสิกขาบท ถ้าบวชไม่คิดคดว่าต้องปาราชิก บวชไม่ปล้นไม่ลักต้องสึกเสีย ถ้าองค์ไหนมีเมียว่าไม่ต้องสิก ลูกเข้าใครเข้ายักษ์พระยักษ์หยิก ถ้ามาเล่นดิกๆ เราต้องหยิกให้จบวัด อจันทรี วันนี้พ่อมีเรื่อง <laughs> จันทรีลูกพ่อ
สวัสดีค่ะพ่อ พ่อเรียกลูกมีเรื่องอะไรไม่ทราบคะ
พ่อนี่ยักษ์พเดินรัน แม่มาลิวัลย์ ลูกนี่จันทรี พ่อนี่เป็นม่ายมาหลายปี ลูกรู้ไหมว่าทำไมพ่อนี่ไม่ยอมมีเมียใหม่
เพราะไม่มีใครเขาเอาพ่อค่ะ
เป็นคำตอบที่ดูถูกกันที่สุด ที่พ่อไม่ยอมมีเมียใหม่อะ เพราะพ่อรักลูก พ่อแม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงเนี่ย ซื่อไปนักก็เหมือนลูกกล้วย ดีไปนักก็เหมือนกับแมวนอนน่ะลูก พ่อเนี่ยมาวันนี้นะพ่อจะมาบอกลูก
บอกเรื่องอะไรไม่ทราบค่ะพ่อ
พ่อจะบอกลูกว่าแม่พิมพาวันนะไม่ใช่แม่ของลูก
พ่อพูดเล่นใช่ไหมคะไม่จริงใช่ไหมคะพ่อ
พ่อไม่ได้พูดเล่นพ่อพูดจริงๆ
ลูกไม่เชื่อค่ะ
ลูกต้องเชื่อจันทรีลูกพ่อต้องฟังพ่อด้วย
ลูกฟังค่ะแต่ลูกไม่เชื่อค่ะ
แม่ของลูกนะเป็นมนุษย์ไม่ใช่พิมพาวัน แต่แม่ของลูกของบุญน้อยก็จากพ่อไป พ่อต้องขอโทษจันทรี พ่อผิดไปแล้ว พ่อนี่ไปเจอแม่ของเธอที่กลางป่า เขาเป็นมนุษย์ พ่อบังคับข่มขืนใจเขา จนเขามีท้อง เมื่อเขาคลอดลูกเนี่ย เขาก็หนีจากพ่อไป พอตามเขาไปเจอที่กลางป่าเนี่ย เขาก็เสียชีวิตซะแล้ว พ่อก็เลยต้องเลี้ยงลูกดูลูกอยู่คนเดียว
และแม่พิมพาวันล่ะคะ
แม่พิมพาวันน่ะพอไปเจอที่กลางป่า พร้อมด้วยลูกชายลูกหญิงของเขา แต่ว่าลูกของเขาเนี่ยตกใจพ่อวิ่งกัน ไปคนละทิศคนละทาง แม่ก็เลยจับพิมพาวันเนี่ยมาเลี้ยงดูลูก เพราะลูกของพ่อนี่เป็นมนุษย์ เข้าใจไหมลูก
เข้าใจค่ะพ่อ พ่อคะ พ่อทำให้ครอบครัวเขาแตกแยก พลัดพรากจากกันนะมันเป็นบาปมันกรรมนะคะคุณพ่อยักษ์
พ่อไม่กลัวบาป
ทำไมล่ะคะพ่อ
เพราะพระเยซูไถ่ให้อะลูก
ที่ไหนคะ
เห็นไหมที่ต้นไม้ที่เขาเขียนน่ะพระเยซูไถ่บาปท่าน แล้วพ่อจะกลัวทำไมอ่ะ จันทรี
ทำไมคะพ่อ
ช่วยพ่อหน่อยอะลูก
ช่วยเรื่องอะไรคะพ่อ
พ่อนี่รักพิมพาวัน แต่ว่าเธอน่ะไม่รักพ่อ พ่อนี่อยากได้เธอเป็นเมีย ตอนนี้พ่ออยู่คนเดียว พ่อนี่เปลี่ยวหัวใจเข้าใจไหมลูก
พ่อคะ พ่ออยู่คนเดียวก็พ่อต้องช่วยเหลือตัวเองสิคะ
ใช่ตอนนี้พ่อก็ช่วยเหลือตัวเองอยู่ การอยู่คนเดียวเนี่ยต้องช่วยเหลือตัวเอง
ดีแล้วพ่อ พ่อไปรักแม่พิมพาวันไม่ได้หรอกค่ะเพราะพ่อเป็นยักษ์
ทำไมจะไม่ได้อะลูก
เพราะพ่อใจร้ายใจดำค่ะ พ่อทำให้เขาพลัดพรากจากกัน แม่พิมพาวันเลยไม่รักค่ะ
ช่วยพ่อหน่อยลูก
แม่พิมพาวันคงไม่ใช่เนื้อคู่ของพ่อหรอกค่ะ
ก็พ่อไม่เคยรักใครเท่าเธอ พ่อรักเธอจริงอะรักพิมพาวันจริงๆช่วยพ่อหน่อยลูกช่วยพ่อหน่อยพ่อรักเธอจริงๆอะ รักจริงๆไม่หลอกกอ ช่วยพ่อนะ
ไม่หรอกค่ะ ความรักจะต้องเกิดจากใจไม่ใช่เกิดจากการบังคับค่ะ
ถ้าเธอไม่ช่วยพ่อลูกไม่ช่วยพ่อ พ่อจะบังคับข่มขืน พ่อไม่เอาพ่อกลัวจะมีใครมาแย่งเธอไปจากพ่อ
ลูกจะไม่ให้พ่อทำอย่างนั้นเด็ดขาดค่ะ
เธอห้ามพ่อไม่ได้หรอก เธอห้ามพ่อไม่ได้หรอกจันทรี
ก็จะลองดูค่ะ
เอาว่างามเท่างามแต่พ่อไม่ควัง
งามเท่างามแต่พอยังไม่ควังงามทำไปตามอารมณ์ เอาว่าไม่สมหวัง นึกถึงเรื่องพอท้อใจพอไม่ฟังดันตัวรังทำให้เศร้า เธอเศร้าสวง อีกทั้งแม่พิมพาฉันก็รัก แม่ดงลักก็รักเรา ว่าเพราะเขาห่วง ถึงอย่างไรจะทำไง ไม่ช้ำสวง เวลาลวงเข้าไปหา พิมพาวัน เอาว่าเวลาลวงเข้าไปหา พิมพาวัน จันทรี เธอน้อยเนื้อต่ำใจที่พ่อของเธอเนี่ยเป็นคนใจร้ายใจดำ พูดก็ไม่ยอมฟัง จะบังคับให้เธอเนี่ย ไป บอกกับแม่พิมพา ความรักต้องเกิดจากใจไม่ใช่เกิดจากการบังคับ ปลูกเรือนจะต้องตามใจผู้อยู่มีคู่จะต้องตามความพอใจ จันทรีตอนนี้เธอได้ไปหาพิมพาวันเพื่อจะพูดคุยกัน นิยายจะเป็นไปยังไงติดตามชมนิยายจากพวกเราชาวคณะต่อไปสักท่าน เอาว่าเข้ามาไกล ไว้มารดาขณะนี้ เข้ามาใกล้ไหว้มารดา ขณะนี้หนูจันทรีรักแท้ เอาว่าไม่แปรผัน มาโนดย้อนถามความผูกพันว่าแม่นั้นรักหนูอยู่หรือเปล่า หลายเวลาแม่ข้ามาอยู่นี่ หนูจันทรีสุขสบาย เอาว่าหนูคลายเหงา จะเป็นบุญกรรมทำกับเรา กรรมเก่าก่อนเคยสร้างแต่ปางใด จันทรีลูกรักของแม่ ค่ะคุณแม่ จันทรี แม่ดูหน้าตาของเธอนี่เหมือนคนไม่สบาย ถ้าเป็นอะไรลูกบอกแม่ ลูกสบายดีค่ะแม่ แม่เป็นแม่ของเธอนะลูก แม่รู้ว่าเธอไม่สบายใจ ถ้าอย่าโกหกแม่ แม่คะ แม่รักลูกหรือเปล่าคะ จันทรี ทำไมเธอจะต้องถามแม่แบบนี้ด้วย ก็ลูกอยากถามเพื่อความมั่นใจอะค่ะแม่ แม่รักลูก แม่ทุกคนรักลูก ลูกคือดวงใจของแม่